ปันโปทำไมปัง เราไปเจาะกลยุทธ์การตลาดและแนวคิดของบริษัท ว่าทำยังไงให้มีผู้ติดตามรวมหลาย ๆ แพลตฟอร์มมากกว่า สิบสาม ล้านคนกันค่ะ บริษัทปันโปรโมชั่นจำกัดนะคะหรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อปันโป จากจุดเริ่มต้นของชายหนุ่มคนหนึ่งที่หลังจากทำงานเสร็จก็มักจะเอาเวลาไปเดินเล่นตามห้างต่างๆ เพื่อรอแฟนเลิกงาน จนทำให้ไปเห็นพวกป้ายโปรโมชั่นที่แปะอยู่ตามร้านค้าต่างๆ เขาจึงมักแชร์พวกโปรโมชั่นเหล่านี้ค่ะไปตามกลุ่มเพื่อน แล้วเมื่อเห็นว่าเพื่อนชอบอะค่ะจึงขยายวงกว้างด้วยการไปทำเพจ เพื่อแบ่งปันพวกโปรโมชั่นแล้วก็บอกต่อเทรนด์ต่างๆในปี สองพันสิบห้า และในปัจจุบันนะคะ ได้เติบโตสู่แพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สิบสาม ล้านคนในทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ ซึ่งชายหนุ่มที่เรากำลังพูดถึงนะคะ ก็คือคุณเปาปวลิศขาวสำอาง Co-founder แล้วก็ ซี อี โอ ของปันโปนั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ปันโปค่ะกำลังเดินหน้าสู่การเติบโตอย่างมีนัย โดยมี Data แล้วก็ Insight ผู้บริโภคเป็นตัวขับเคลื่อน ที่พร้อมจะส่งมอบคุณค่าที่ปันมากกว่าโปรโมชั่นเพื่อตอบโจทย์ในช่วงชีวิตของทุกคนได้ในทุกมิติเลยค่ะ คุณเปานะคะเล่าว่าทางปันโป มองว่าเรื่องที่อยากจะเล่าหรือว่าบอกอะค่ะ จะไม่ได้จำกัดอยู่แค่พวกโปรโมชั่น เพราะว่าทางปันโปอะค่ะอยากแบ่งปันพวกเรื่องราวอย่างอื่นด้วย เป็นเรื่องที่เรามองว่าแบบน่าสนใจหรือว่ามีคุณค่ามีประโยชน์ต่อผู้รับสารมากขึ้น ซึ่งสโลแกนของปันโปนะคะก็คือมากกว่าปันโปรโมชั่นก็คือแบ่งปันคุณค่าแก่ผู้รับสารนะคะ ซึ่งจุดยืนของปันโปนะคะก็คือ more for life ยึดหลักความยั่งยืนผ่านคุณค่าทั้ง ห้า more นะคะ more แรกนะคะก็คือ more experience นะคะ ทางปันโปนะคะอยากจะเล่าเรื่องราวที่ทำให้คุณเห็นภาพว่าสิ่งที่นำเสนอนั้นสามารถช่วยเปิดประสบการณ์ให้คนดูได้ค่ะ more ที่สองนะคะก็คือ more memory ก็คือทุกการใช้จ่ายหรือว่าทุกการเดินทาง แล้วก็การทำสิ่งต่างๆ จะทำให้สามารถเกิดความทรงจำดีๆได้ค่ะ more ที่สามนะคะก็คือ more local ก็คือทางปันโปค่ะ อยากผลักดันและก็สนับสนุนแบรนด์ของคนไทยมากขึ้น เพื่อให้คนส่วนใหญ่ค่ะได้ทำความรู้จักกับแบรนด์นั้นมากขึ้นด้วย more ที่สี่นะคะก็คือ more green ทางปันโปค่ะอยากจะลองเล่าตรงนี้โดยการแบบเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของคนดู เพื่อให้แบบส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็ more สุดท้าย more ที่ห้าก็คือ more value ก็คือคุณค่าที่ทางปันโปค่ะอยากจะส่งมอบให้แก่ผู้รับสารแบบเราๆนะคะ ปันโปนะคะนับเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆสำหรับเพจไลฟ์สไตล์ที่เบื้องหน้าอาจจะดูง่ายๆ แต่กลับมีการทำงานเบื้องหลังที่จริงจังบนพื้นฐานของ Data แล้วก็ Insight ผู้บริโภคมากมายที่ถูกนำมาใช้นะคะ โดยคุณเจฟกฤษดาตั้งกิจ Co-founder ได้เล่าให้ฟังว่าทางปันโปมีการเก็บ Data มาตลอดตลอดระยะเวลาที่มีการขับเคลื่อนธุรกิจ แล้วก็นำมาพัฒนาต่อยอดบนแพลตฟอร์มที่มากที่มากกว่าการบอกว่ามีสินค้าหรือมีโปรโมชั่นอะไรที่ไหน แต่ทางปันโปค่ะได้นำมาพัฒนาเป็นคอนเทนต์ที่ช่วยเพิ่มคุณค่าของสินค้า แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีกว่าด้วย แล้วก็ในแง่มุมของการขายโฆษณานะคะ ซึ่งเป็นรายได้หลักของปันโป โดยการที่เรามี Data ค่ะ เราก็จะแบบสามารถช่วยเพิ่มมูลค่าของตัวโฆษณาให้กับปันโปได้ เพราะว่าเมื่อรู้ว่า follower ค่ะชอบหรือไม่ชอบอะไร แล้วก็ต้องออกโปรแบบไหนถึงจะถูกใจ follower นะคะ ก็ทำให้ตัวทางพันทางปันโปค่ะนำ Data เหล่านี้ไปช่วยทางแบรนด์นะคะ คิดโปรโมชั่นที่จะตอบโจทย์ความต้องการของ follower ได้มากขึ้น โมเดลธุรกิจนะคะที่ทางปันโปใช้นะคะก็คือ Affiliate Model นั่นเองค่ะ ซึ่งรายได้ส่วนใหญ่นะคะก็จะมาจากการขายโฆษณาให้แบรนด์ต่างๆ ค่ะก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในหน้านี้ฝั่งซ้ายมือค่ะ ก็จะเป็นลิงก์ที่ถูกแนบอยู่ใต้โปรไฟล์ของ Instagram ของเพจปันโปนะคะ ในลิงก์นี้ค่ะก็จะรวมพวกพิกัดของต่างๆ แล้วก็พวกการรีวิวสินค้า ก็คือถ้าสมมติว่า follower นะคะ ได้มีการซื้อสินค้าผ่านลิงก์ที่ทางตัวปันที่ทางปันโปค่ะได้แนบเอาไว้ ทางปันโปนะคะก็จะได้รับส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าได้ แล้วก็ฝั่งขวานะคะ เป็นของทางปันโปแอปพลิเคชัน ในนี้ค่ะก็จะมีสินค้าที่แบบลดราคาสินค้า flash sale เมื่อเมื่อเออลูกค้านะคะเข้าไปสั่งสินค้าผ่านแอปพลิเคชันปันโปนะคะแอปอะค่ะก็จะถูกเด้งไปทางแบบ Lazada ไม่ก็ Shopee แล้วก็ถ้าลูกค้านะคะมีการสั่งซื้อสินค้าผ่านปันโปแอปพลิเคชัน ทางปันโปค่ะก็จะได้ยอดเงินหรือว่าได้เป็นเปอร์เซ็นต์จากการขายสินค้าจากทางแบรนด์เหมือนกันค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งรายได้ของปันโปนะคะก็คือการขายคูปองส่วนลดร้านค้าค่ะ โดยทางปันโปนะคะจะได้รับส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์จากการที่ลูกค้าค่ะมากดรับส่วนลดร้านค้าในแอปพลิเคชันปันโป โดยทางแบรนด์นะคะจะเป็นคนจ่ายให้ แล้วก็ฝั่งขวานะคะก็จะเป็นการขายโฆษณาให้แบรนด์ต่างๆ ก็คือทางปันโปอะค่ะจะมีการแบบรีวิวสินค้าโปรโมทสินค้าให้ โฆษณาสินค้าให้ ก็อารมณ์เหมือนกับว่าทางปันโปค่ะเป็น influ ไปในตัวด้วย ค่ะทางคุณเปานะคะก็เล่าว่าทางปันโปค่ะมี สาม Key Success Factor นะคะที่พาธุรกิจประสบความสำเร็จก็คือ หนึ่ง. Content Get the Point ค่ะก็คือการสร้างคอนเทนต์ที่เข้าใจง่ายรวดเร็ว การส่งต่อข้อมูลที่จริงใจ สื่อสารอย่างตรงไปตรงมาเหมือนกับการที่เราบอกเล่าเรื่องราวกับกับเพื่อนนะคะ โดยใช้การสร้างเทมเพลตหรือว่าการเล่าเรื่องที่อยากให้สั้นกระชับแล้วก็เข้าใจง่าย สิ่งที่ทำให้คนรู้จักปันโปนะคะ ไม่ใช่แค่เพราะเป็นเพจโปรโมชั่นเท่านั้น แต่ว่าคือการที่เพจอะค่ะบุกเข้าไปในงานแล้วก็ถ่ายภาพให้ผู้ผู้คนนะคะได้เห็นภาพกันชัดๆว่ามีไอเทมไหนราคาเท่าไหร่บ้างลดเท่าไหร่บ้าง ซึ่งคุณปอนะคะก็ก็ได้เล่าว่านี่แหละค่ะเป็น pain point ที่แบบเขาได้เจอมากับตัวเองตั้งแต่แรกก็คือการที่เขาอะค่ะเห็นงานงานหนึ่งโปรโมทว่ามีการลดราคาลดราคา ก็เลยขับรถไปไกลมากแต่พอไปถึงที่งานนะคะ ก็แบบไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลย แต่กลับกันนะคะมีบางงานที่แบบของดีๆเพียบลดราคาดีมาก แต่แบบการโปรโมทไม่ดีนะคะ ก็คือทำให้ทางคอนเทนต์ของทางปันโปค่ะ ให้ความสำคัญกับการแบบทำคอนเทนต์ที่แบบมีคุณภาพมาก ข้อ สอง นะคะ accuracy and clarity นะคะ ก็คือการสร้างคอนเทนต์ที่ถูกต้องแม่นยำ โดยการเจาะจาก Insight ด้วยทีมงานปันโปที่แบบได้ทำการสัมผัส แล้วก็ได้รับประสบการณ์จริงๆในงานนั้นๆ ค่ะ ข้อ สาม นะคะก็คือ passion to develop ก็คือไม่หยุดที่จะพัฒนาทดลองแล้วก็ต่อยอดด้วยพลังของทีมงานรุ่นใหม่ของทางปันโปนะคะ ที่แบบค่อนข้างมี passion กับงาน แล้วก็ช่วยกันส่งเสริมแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ มากไปกว่านั้นก็คือทีมงานที่สามารถนำ Data มาวิเคราะห์แล้วก็ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะพัฒนาทีมไปได้ด้วยดีค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ทางเพจปันโปมีผู้ติดตามใน Instagram ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านคน ใน Facebook มีผู้ติดตามถึง ห้าจุดสี่ ล้านคน และคนกดไลค์ถึง ห้าจุดหนึ่ง ล้านคนเลยค่ะ อีกทั้งเพจปันโปนะคะยังได้ร่วม collab กับแบรนด์ต่างๆ มากมาย ปันโปนะคะ ได้มีการแตกลายธุรกิจเพิ่มหลาย ๆ แบรนด์ค่ะ ภายใต้ชายคาเดียวกับปันโปนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่ง เพจตู้ซ่อนหมี สอง นะคะ เพจตัวแม่ สาม ค่ะ เพจปันดวงนะคะ สี่ นะคะ เพจทำไมต้อง เพจที่ ห้า นะคะ ก็คือ อี วี Girl ค่ะ หก นะคะ Go Green Girl ค่ะ แล้วก็ เจ็ด นะคะ เพจเชื่อหนูสิ สุดท้ายนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่ดูจนจบ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆกลับไปนะคะ จากการเล่าเรื่องเกี่ยวกับเพจปันโปนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ